สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครอยากเติมคุกกี้รันแบบเติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากเติมแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android พี ซี iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รันสองจอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ สาม เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง เบรคเอาท์ เยลลี่วูดนะครับ เป็นเซต epic ล้วนนะครับ แต่สมบัติอาจจะไม่ epic นะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าแต่ละผลัดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ผลัดแรกกันเลยนะครับ ผลัดแรกนะครับผมใช้เป็นสเต็กนะครับ สมบัติตามนี้เลย ส่วนพรแคนดี้ผมใช้เป็นเพิ่มแต้มเหรียญทั้งหมดนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ pattern นี้นะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะพร้อมสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดดสองจังหวะนะครับ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะครับ กระโดดยื้อสองจังหวะขึ้นแท่นนะครับ skill ใกล้จมนะครับ กระโดดสองจังหวะแล้วปล่อยแล้วก็กระโดดยื้ออีกสองจังหวะนะครับ cooldown ไข่ชุบใกล้หมดกระโดดยื้อสองจังหวะครับ ผลัดที่สองนะครับ เป็นพิงช็อกโก้สมบัติตามนี้เลย ส่วนพรแคนดี้ผมใช้เป็นเพิ่มแต้มเยลลี่ทั้งหมดนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โดดหนึ่งจังหวะพร้อมยิง skill ให้หมดนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะเก็บเหรียญด้านบนครับ ไม่ต้องกระโดดนะครับ วิ่งปกติได้เลย กระโดดสองจังหวะพร้อมยิง skill ให้หมดครับ ลงเกวียนแล้วยิง skill ให้หมดนะครับ วิ่งขั้นที่สองนะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดสองจังหวะนะครับ ไม่ต้องกระโดดนะครับ วิ่งปกติได้เลย ลงเกวียนแล้วนะครับ ยิง skill ให้หมด ข้ามแม่เหล็กนะครับ ไม่ต้องเก็บ ลงเกวียนแล้วยิง skill ให้หมดนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ลงพื้นแล้วยิง skill ให้หมดครับ ไม่เก็บแม่เหล็กแล้วก็ลูกไฟนะครับ กระโดดสองจังหวะพอใกล้สิ่งกีดขวางแล้วให้ยิง skill ให้หมดนะครับ ยิง skill ให้หมดครับ เก็บกระสุนแล้ววิ่งผ่านไปเลยนะครับ ไม่ต้องสไลด์ ยิง skill ให้หมดเลยนะครับ ยิง skill ให้หมดครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดพร้อมยิง skill ให้หมดครับ เก็บเม็ดกลมๆแล้วนะครับ ยิง skill ให้หมด เลือดเหลือหนึ่งไปศูนย์นะครับ กระโดดสองจังหวะเก็บกระสุนครับ ยิง skill แล้วกระโดดสองจังหวะขึ้นแท่นครับ ลงแท่นแล้วรีบกระโดดสองจังหวะนะครับ ผลัดที่สามนะครับ เป็นพัมนะสมบัติตามนี้เลยนะครับ ส่วนพรแคนดี้ผมใช้เป็นเพิ่มแต้มเหรียญทั้งหมดนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดสองจังหวะพร้อมใช้ skill ให้หมดนะครับ กระโดดสองจังหวะพร้อมใช้ skill ให้หมดครับ กระโดดสองนิ้วเก็บเหรียญด้านบนนะครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งครับ กระโดดสองนิ้วพร้อมใช้ skill หนึ่งครั้งครับ ลงแท่นแล้วกระโดดสองนิ้วพร้อมใช้ skill ให้หมดเลยนะครับ หลังจากนี้ใช้ skill ทิ้งให้หมดเลยนะครับ เก็บเหรียญดาวแล้วนะครับ กระโดดยื้อสองจังหวะ ผลัดที่สี่นะครับ ผมใช้เป็นน้องถังหูรูส้มสมบัติตามนี้เลยนะครับ ส่วนพรแคนดี้ผมใช้เป็นเพิ่มแต้ม skill นะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ลงแท่นแล้วรีบกระโดดหนึ่งจังหวะนะครับ ข้ามแม่เหล็กแล้วก็ลูกไฟเก็บแค่ตัวใหญ่นะ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆครับ กระโดดหนึ่งจังหวะพร้อมสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆครับ เก็บขวดเลือดแล้วกดออกเกมนะครับ ผลัดสุดท้ายนะครับผมใช้เป็นพีชสมบัติตามนี้เลย ส่วนพรแคนดี้ผมใช้เป็นเพิ่มแต้มเหรียญนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ตีศัตรูตัวที่หกแล้วนะครับ กระโดดหลายจังหวะให้ขวดเลือดเข้าตัวช้าที่สุดนะครับ ไปทางซอมบี้นะครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ ปล่อยตกแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะนะครับ ไม่ต้องกดปุ่ม กระโดดสองจังหวะใช้ skill หนึ่งครั้งครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งทำลายซอมบี้ด้านบนนะครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งทำลายซอมบี้ด้านล่างครับ ใช้ skill ดูดตัวใหญ่มาแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะพร้อมสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดสองนิ้วทุกกองเยลลี่ครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ กระโดดตามแนวเยลลี่พร้อมใช้ skill หนึ่งครั้งทำซ้ำแบบนี้สองครั้งตามลูกศรเลยนะ ใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ ใช้ skill กองละหนึ่งครั้งนะครับ โดดสองจังหวะใช้ skill หนึ่งครั้งทำลายถังนะครับ เลือดเหลือหนึ่งไปศูนย์กระโดดยื้อสองจังหวะครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งดูดเหรียญนะครับ กระโดดสองนิ้วพร้อมใช้ skill หนึ่งครั้งครับ กระโดดขึ้นด้านบนพร้อมใช้ skill หนึ่งครั้งครับ กระโดดขึ้นด้านบนนะครับ พร้อมใช้ skill หนึ่งครั้ง ใช้ skill ให้หมดเลยนะครับ เลือดเหลือหนึ่งไปศูนย์กระโดดยื้อสองจังหวะนะครับ อย่าลืมใช้ skill ด้วยนะครับ ตีศัตรูตัวสุดท้ายแล้วกระโดดห้าจังหวะแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็กระโดดยื้ออีกสองจังหวะ